น้ำตาเจ้าเอ๋ยไหลลงเลยสะอื้นตัน เขาเหยียบเขาย่ำใจช้ำแท้นอ บ่อยากพบพอ มือเขา กินดอก ที่ใจละทำ ปาเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าฟ้าเมียมา หลดเด้อ ไอ้ วู้ มา เยอะว่ะ เฮ้ย
สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ วันนี้เจอ หัวหน้าผู้นำทีมงานของเรานะคะ
อิจฉาคนมีเฟซมีหยังเล่นเนาะ
อุ้ย
เฟซเจ้าของเด้อเซย
เฟซบอลอีกสองมือกลับมา มากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวนะคะแฟรี่แฟรี่ถามว่ายังเกาะแฟรี่ถามว่า
น่าทานมากค่ะก๋วยเตี๋ยว
โมแม่นุ้งไปถามคำนี้มึงอยากถามบอลว่าอย่างเกาะ
อุ๊ยโนซี่น่ะ
บอลไม่ถามว่าเออแพ้วสีเลียงอยู่บ่นอว่าซั่นบอก
น่ะเห็นบ่
เห็นไหมฉันบอกแล้ว
อุ้ยดูบ่ดีเดี๋ยวแก้เอง
ทีมงานเรานะคะ ทุกคนเลยนะจ๊ะ บอกแล้วบอสเรียกมากินข้าว บอสเรียกมากินข้าวนะคะ
ไปไหม
ก่อนไปงานกลางวันนะจ๊ะ แซ่บๆกันจ้า
เด้งดึง
ลูกบอลลูกบอล
เด้งดึงเด้งดึง
ลูกบอลน่ะ
อะไรนะลูก
ลูกบอลไหนอ่ะ
เออลูกบอลก็อยู่นี่ไง
ลูกบอลอยู่ไหนอ่ะ
ลูกบอลอยู่ไหนอ่ะ กางเกงหนูอยู่ไหน
ให้ลุงหาให้
กางเกงหนูอยู่ไหน กางเกงหนูอยู่ไหน
เอาจับรับมาเลยเอาจับอุ้ม
กางเกงในอยู่ เฮ้ยกางเกงกางเกงหนูอยู่ไหน
ให้ให้ลุงใส่ให้
กางเกงหนูอยู่ไหน เอาเดี๋ยวลุงเอาให้เดี๋ยวลุงเอาให้ เอาลูกอ่ะไป โยนเลย
อะไร เดี๋ยว เดี๋ยว แม่ ดูพี่ดูพี่นะ
เอาใส่ตัวนี้ก็ได้ลูกไป
เดี๋ยวดู ดูพี่นะ ป้าดูนะ
เดี๋ยวใส่เกงเล่น เอาใส่ก่อนมาใส่ก่อนนี่ ใส่ก่อนเดี๋ยวค่อยอาบน้ำ
ลุงไม่เจอลุงเกี่ยวไหม
นี่ก็คือเฉยเลยเขาก็สุดเลย
อย่าให้พี่เลยค่ะ
เออเล่นเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันนะเปลี่ยนกันโยน
อีลุงจับตรงนี้ ป้าป้าป้าดูนะ
ค่ะค่ะเพิ่งตื่นนะคะ
เอาน้องเกียวเอาน้องเกียวโยนโยนนะพี่ เอาโยนเลย เอาเดี๋ยวให้พี่ตีก่อนเอาเปลี่ยนให้พี่ตาพี่เอาเอาแรงเลย
อย่าเดินมาทางนี้
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
โอ้
รับให้ลุง
เอาน้องเกียวรับเอา น้องเกียวหมงเลย
พี่ พี่รับเออ
น้องเกียวหมงแล้วก่อน เอา อือ
แล้ว
เอาน้องเกียว เอาตีน้องเกียวมงมงเกียวมง เกียวมงเกียวมงเอาจุดลง เอาน้องเกียวมงเอามงไหม ต้อง เอาให้พี่เล่นด้วย
อีลุงอีลุงอีลุงนั่งลง
นั่งลงได้เลย ลุงนั่งไป
เก็บขาด้วย จับจับดิ
เอา เอาตาพี่ตาพี่เอาตาพี่ก่อนลูกเอาตาพี่ด้วยเดี๋ยวตาพี่ตาพี่ตาพี่
พี่พี่พี่ก่อนพี่ อ๋อ
โอ้แบบแรงเลยไปโน่น
จะไปเอา
ไปไปเอามาลูกไปเอามา
พี่เอา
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 อะไรลูกอะไรเออลุงลุกขึ้น
ลุงลุกขึ้น
เออเออ
ชอบบัลเล่มากชอบบัลเล่
ไปไหน เนี่ย อะไร
นี่ลุงชอบบบัลเล่
เอามาเล่ก็ทำลูก ทำยังไงมาเล่
หนึ่งสอง
เอาดูเขาซ้ำโอ้โหเรียนเร็วเดี๋ยวบอกเรียน
เตะใช้เท้าเตะใช้เท้าใช้เท้าเตะใช้เท้าใช้เท้าลุงใช้เท้า
เอาใช้เลยใช้เลย เอาน้องเตะไอ้น้องเจียวเตะ
ไป
เฮ้ย
ไม่ มันต้องโยนแบบนี้ลุงทำอย่างนี้ให้ ป้าป้าป้าเอากล้องมาหันมา
เออเออเออ
หันมาลูกบอลมันจะปุ้มไปตรงนั้นลุงก็เอาเอาไปโดนหลังคานะ
อืม อืม
เอาเดี๋ยวลุงทำให้ลุงทำใช่ไหม
ใช่ไหม ทำได
เอาดูดูดู
้ ไอ้เนื้อ
เอาน้องเกียว เกียวเกียวตีเกียว เอาเกียวเตะเลยเอา เอา
พี่ดูพี่ดูพี่ ดูพี่นะ
เบรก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 
ดู ดูพี่นะ
อู้
นี่
นี่ไง
เอ้ย
อ้ำ
เอ้ยเลย
เอา โอ้โหเรียนเรื่องเดี๋ยวพยายามสิเลยโค้งเลย
หนึ่งสองสาม
เอาเบรกเบรก
ลงมา
เฮ้
มาเล่น
เอาหนูก็เล่นได้เลยลูก เอาตีให้เอา
ป้ามาเล่นด้วยไหมป้าเล่นเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะป้าถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
ก็นั่นวันนั้นน่ะบอกว่าให้ลูกให้ลูกป้าอีลุงอ่ะวันนั้นวันนั้นน่ะอีลุงบอกว่าอีลุงเหนื่อย
ป้า
เหรอ
ตื่นมาแต่เช้าก็เลยมาเล่นใช่ไหม
ค่ะ
น้องทีนะบอกว่าให้ป้ามาเล่นอ่ะ
ไป ไปนั่ง
ค่ะ
เออไปนั่งกับป้า
ใช่ได้เลย
วันนี้ลูก
เอาเอาเอาโยนโยนโยนให้น้องให้น้องด้วย
เอ้ย
ให้น้องด้วยอ่ะให้น้องแก้ว
เอ้ ย
อ่ะน้องแก้วจัดการเลย
เอ้ย
เอาโยนใส่พี่เลยเออ
เอ้
เอาเก่งๆเอาโยนให้น้องรับบัตรโยนให้น้องรับ
พี่ปะรับได้แล้วจ้ะ
เออโยนให้น้องรับน้องรับได้ไหม
เออ เอาเกียวรับเกียวรับ
เอาเกียวรับเกียวเว้ย เอาเกียวรับเอาเอา เกียวตีอยู่ เอาเอาเอา
รับนะคะพี่นะ
เอาโยนให้พี่โยนให้พี่ลูก
โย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 
เอาโยนให้พี่รับโยนให้พี่รับ เอา เอาโยนแม่โยนให้น้องรับ ใครจะรับได้
หนูจะให้ลุงรับ ไม่ไม่ไม่หนูรับให้อีลุงแล้วก็อีลุงก็รับไปให้น้องใช่ไหม
เออเอาไป
แล้วก็ให้อีลุงมา แล้วก็ให้น้องมารับหนูแล้วก็ให้หนูไปรับอีลุงแล้วก็อีลุงก็มาหาหนูหนูก็ไปหาอีลุงอีลุงก็ไปหานี้ใช่ไหม
มา นี่ เอาน้องเกียว
ไปไปให้น้อง
น้องเกียวรับ
เรา เราไป
เอา
เอามาให้พี่เอามาให้พี่
เอาโยนให้พี่โยนให้พี่ลูกโยนให้พี่ โยนให้พี่รับเอาหนึ่งสองสามโอ้เอ้ยเอ้ยพี่รับเกือบได้ เอาน้องเกียวรับ
เอามาให้หนู
เอาให้พี่นี่ไง
ให้พี่
เอาให้น้องเกียวเออน้องเกียวโยนให้พี่ ตามหัวโยนเลย
สนุกไหมครับ
อาหนู
สนุกเล่นเล่นบอลเหรอคร
เฮ้ยัไอ้มัน
บ
เฮ้ยไม่เก็บเลย
เล่นบอล
ไม่เก็บเลยมันเบา
อุ้ย
หนึ่งสองสาม
เอาพี่รับพี่รับ
ห้ายังลูก
ลุง
เองลูก
เออปากกานั้นอยู่ไหนหนูอยากเอาเอาวันนี้เอาบนมาใส่
ยายบัวเอาผ้าไปใส่ไปซักอยู่
เอา
ซักผ้าอยู่เดี๋ยวเล่นตรงนี้โยน
แล้วจะเอาวันไหนอ่ะ
โยนตรงนี้ก็ได้
ไม่
มานิ่งครับผมมาถ่ายรูปแอนเหรอ
แผลแผลไหนอะ
ครับเดี๋ยวค่อยดูนะ ฝากแอนก่อนพรุ่งนี้วันจันทร์ เกียวต้องไปโรงเรียนแล้วนะครับโอเคไหม ไปโรงเรียนหา teacher นะเพราะว่าเปิดเทอมแล้ว แต่เราต้องตื่นแต่เช้ากว่านี้นะลูกนะ ออกจากบ้านหกโมงครึ่งเลยโอเคไหม
โอเค
เกียวห้ามงอแงกับแอนนะ
อืม
นะครับผมเกียวต้องไปโรงเรียนหาเพื่อนเพื่อน หา teacher ต้องไปเรียนหนังสือ โอเคไหมครับ แล้วเดี๋ยวป้าแอนกับป้าเจ๋วก็จะไปรับมาเหมือนเดิม พี่ก็ไปด้วยนะพี่ตะก็ไปด้วยนะครับ เปิดเทอมแล้ว ชอบไหมชอบไปโรงเรียนไหม ชอบไหมครับ
ขี้ขี้
ขี้ต้องบอกใครเวลาอื้ออื้อ ต้องบอก teacher เข้าห้องน้ำเหมือนที่เกียวเคยบอกเอง
ล้างมือ
ใช่แล้วก็ต้องล้างมือด้วย เราต้องนั่งห้องน้ำเป็นแล้วเกียวนั่งเป็นแล้วรู้ไหมโอเค
ใช้มือ
อะไรนะ
ใช้มือ
ล้างมือกินข้าวเสร็จต้องล้างมือ teacher พาแปรงฟันไหมครับเวลาเกียวกินข้าวเสร็จก็แปรงฟันแล้วก็นอนใช่ไหมลูก
ลวกปาก
อ๋อลวกปากแล้วก็อะไรอีกนะ
ล้างมือเขาไม่เห็นแล้ว
ครับมันก็เสร็จแล้ว
ก็ทำแล้ว
เลยเก่งมากเลยโอเคครับผมไปเราไปอาบน้ำแต่งตัววันนี้ไปเที่ยวไหนดีนะไปอาบน้ำกันดีกว่ายิ้มแฉ่ง
ไม่ ไม่ไม่
โอ้โหว่าไงเธอโอเคค่ะไปอาบน้ำกันไป